4D Burger 4P Gamer คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ
มาโจโจก็กิบเจ้าเดิมนะฮะ
วันนี้เรามาเล่นไททันด่านความมืดนะฮะ
อย่าหลุดอีก
เราไม่หลุดแน่นอนไปแล้ว
หัวตื้อ
ไปแล้วโอนเชื่อ
อย่าหลุดอีกทีงอนอ่ะ
ไปเลยลูกจงเป็นไททันที่ดี
วอตจะให้หนูตายใช่ไหมเนี่ย
หนูอยู่ไหน ลองฟันกันลองฟันนะฟันตูด
โอ้พอมืดแล้วมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะ
แน่นอนฮะ
<laughs>
เรามองเห็นพลังงาน 1 EA ไปแล้ว
โอ้
โอ้โอ้โว้
หน้าเจ้าหน้าเบะมากเลยอะ
ตอนนี้เห็นตาสีแดงๆเนี่ยตัวใหญ่ๆกำลังใครกำลังส่องไฟฉายอยู่อย่างกับเราฆ่าแบบเราอย่างกับเรามาล่าไททัน The Walking Dead ติดเชื้อติดเชื้ออะไรท่านติดเชื้อ รวมพลังฤทธากำเนิดมาคู่กายให้เผชิญทุกใดไม่เคยหวั่นนี่ไงเผชิญทุกข์อยู่
ยังไม่จบกับเพลงนี้
มีกำไลวิเศษและผ้าแดงป้องกัน อิทธิฤทธิ์เมื่อผ่านพบไทยโยไป
นี้
โกมินผู้กาหารขจัดทองมารเพื่อรบรุงรัง
เห็นแน่งอะ ดุงรัง
กูจะติดลิขสิทธิ์ปะวะ โอ้ย
ไม่ติดหรอกมั้ง
โอ้ยโอ้ยดูลูกเจออะไรไหมลูก
อุ้ย
เจออะไรไหม
เฮ้ยไม่เจอแป๊บนึง ไม่เจอเลย
นู่นไงลูกปลาเจอแล้วตัวเบลอเลย
มองไม่เห็นเลย
ไปแล้วไปแล้วเอ๋ไปแล้วพุ่งไป
โอ้ยเหลืออีก 9ตัวแน่
ผมมองจากที่สูงนะครับผมเห็น
ถ้าป่าตายงอนอ่ะ
ไททัน3ตัวนะครับ ผมเห็นไททันนะครับ ค่อนข้างหน้าตาดีนิดหนึ่ง ลาก่อนนะ
นิดนึง
บรรยากาศแบบนี้ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนฮัลโหล เฮ้ยดีไง
โอ้จะ2 EA ค่ะ
นี่
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีนะนายชื่อโทมัสใช่ไหมอ่ะ
เอ้ยหวัดดีหวัดดี
ฉันเหมือนเคยเจอนายมาก่อน
เอ้ยหวัดดีเว้ยเพื่อนหวัดดีเว้ย
เรามาพัง
หวัดดีเว้ย
หน้ากับเราทำไม
หวัดดีเว้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็น เฮ้ย นี่ไงเรียบร้อยไป ว่าจะได้พนมอุ้ยตัวใหญ่แล้วเราเนี่ย
ดู สะใจ
ตัวใหญ่แล้วเราเนี่ย เอ้ยรวบ จ้าจ้าอุ้ยหน้าแตก น้องใน
ไม่
ไอ้ยะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โหตัวโคตรใหญ่เลย วิวสวยมากแฟบ ลวงแป๊บ
เดี๋ยว
<laughs> ว้าไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ทันมีวาร์ปด้วยเฮ้ย
ว้าปะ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 
ว้ายป้าป๋าลาก่อย เอือ
ไฟฉายส่องไม่เต็มที่เลย เห็นตัวอะไรสักอย่างดำๆมืดๆนี่ไงเจอแล้วชัดเจน สวัสดีพี่ใหญ่ เป็นใครอ่ะอุ้ยอุ้ยยะเฮ้ยเฉยใจเย็นพี่ใจเย็น เดี๋ยวผมขอฟันคอพี่ก่อน
อ๋อ
เหลืออีกกี่ตัววะทำไมเยอะจังวะ ทำไมเรารู้สึกเราว่าเว้ ลูกเราหายไปไหนแล้ว ลูกไม่นะล
<laughs> ตายูแล้ว
กตายแล้วเหรอ โหดร้ายมาก
ตายแล้ว
ทิ้งป้าให้บ่าวเวคนเดียว
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ดูป้าบ่าวเวไหมเนี่ยฮะป้าเหงาอะ ป้าเหงานะรู้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ไปหาแม่ใหม่ดีฟ้า
เย้ ทำไงเจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่งไทยไม่ใช่ โอ้นั่นไงเจอแล้ว เจอเยอะเลยนี่หว่า
เดี๋ยวหนูดูให้
ดูดิว่ามันมีกี่ตัวแล้วนะ เห็นแวบๆนั่นใช่บ่
ก็อุ๊ย ก็ถ้าเกิด เดี๋ยวนะ
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
ค่า เนี่ยตรงเอาไปไหนแล้ว หลุดเลยคุณครูอยู่ใช่ไม่ทันละ
อะไรอะ
ขึ้นเสาไปอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ขึ้นเสาไป อ่าฮะแล้วก็ทางซ้ายอีกตัวหนึ่งสีผมดำ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไป
ทาง
ฟึบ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 
ไอทางนั้นนะพอทางนั้นเสร็จแล้วให้หันหลังกลับมาจะเจอตัวสีผมเหลือง
ปั๊บ โอเค ตอนนี้เรากำลังพุ่งไปหามัน เฮ้ยเอาชิบหาย
จะอะไร
ลาก่อนลูกรัก
ลูกไปก่อนแล้ว
แต่เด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 
ลูกไปก่อนแล้ว
มา เราต้องลุยกับมันใหม่ลูกอย่าไปกลัวอย่าได้กลัว
ไปไปไป
บอกหัวใจตัวเอง
เราจะได้ออกแคมเปญนะ
อย่าเกรงกลัววันที่ยังไม่มา ปล่อยฝนนาฬิกา อย่ากลัวก็วันก็แค่ตุยไป ต่อให้มันเก้ขักเหนื่อยเท่าไร
Yeah
เหนื่อยกับความฝันต้องตุยต่อไป
เก่งอะ
เมื่อความเป็นเกย์ต้องตุยเท่าไหร่ไม่ยอม
อาจจะอ่ะแล้ว เฮ้ยตอนนั้นมีปริ
ไม่ยอม มันไว้ ก็ใครมันจะ
ตาย
ลูกตอนตายนะหน้าตาช็อกปั๊บ ก็ใครมันจะตุยลูกเราเท่าไหร่เราก็ต้องตามไปฆ่ามันให้ถึงฟัน ไอตัว ไอตัวเฮียนั้นมันอยู่ไกลๆวิ่งไปลูกอย่าได้กลัวมัน ว่าไงเพื่อน
โอ้ยจี้
ว้า
ไม่โดนอ่ะ
โดนโดนโดน
อ๋อตาตา ปัง
เฮ้ย
ปัง
ฟับ <laughs> ปัดดีวิปริตปัดดีปัดดีไปแล้วเด้อ
โอ้
ล่วงเฉย
เออ ยังยังยัง
ว่าไงวิปริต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 ตายแบบ
เย้
เราช่วยลูกได้แล้วเย้ มี
ไปแล้วเย่
ลูกเราจะไม่ตายเปล่า ลูกเราจะไม่ตายเปล่า
จะ
เสียชีพจะเสียสัตว์เสียขัดจะเสียกางเกงใน
จะได้ว่า เดินไปข้างหน้าอ้าว
เดี๋ยวไปข้างหน้าเจออยู่ไหน
จะบอก ไปทา เจอสองตัว
ไหนอะ
ไปตรงประตูไปประตูตรงที่ยังไม่โดนพังอ่ะ แล้วคุณครูไปไหนแล้ว
โหแม่งโคตรมืดเลยบอกเลย
เออเดี๋ยวย้อนกลับครับผม
ย้อนกลับไปไหน
กลับ
ยังไงเจอแล้วตัวหนึ่งเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ย้อนกลับแล้วไปทาง โอเค
หุยโย หุยโย โอ้โหหวัดดีหนู หวัดดีเด็กใหม่ ว้าปับปับปับ
หนีหนี
อาวุธพังเลย
ปัง
ปั๊บปั๊บปั๊มปามปามปั๊บปั๊บปั๊บปาม
เปลี่ยนอ่ะ เป็นดาน ดาบเป็นเรื่องเลย
เป็นดาบไปแล้วดู
ได้ข่าวเขาก่อนทางสาม <laughs> เจ็บแสบไป
ปาไม่ได้เล่นนานปาจำบ่ได้ ปั๊บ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 
ร้อยเราตายก่อนแล้วถึงจะเป็นดาบเป็นคนแค้น
ปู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  ไม่ต้องห่วงนะปาจะจัดการมันเอง
เลี้ยว ขวาไป
โย
เลี้ยวขวาไปมี
เดี๋ยวขวาไปทางไหน
ผม ตรงไปก่อน
โอ้ยไปแล้ว
ซ้าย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 
ซ้ายเหรอเนี่ย
ขึ้นหลังคาไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นไอ้ตรง เสาสีขาวอ่ะ
ไหนเสาสีขาว นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เนี่ยเดินเนี่ยออกมาทาง
เจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่งเห็นแล้วดำดำเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายหมี เจ็ดโดโมอาราม
ทำไมไม่เอาใกล้ๆก่อนแล้วกลับหลังไปมีตัวเล็กตัวหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยไปลูกกัดเอานี่ไงเจอแล้ว ว่าจะได้นะคนงามไอ้เฝ้าขอพรผู้บ่าวเพื่อบนบานทุกทีที่มีเธอต้องลนลานไอ้วายเมดอยู่ไหม ลูกรักอ้าวลูกรักหายไปไหนละ
ดู
ลูกรักไม่ต้องกลัว
นี่
ไม่ต้องกังวลเรื่องใด ถ้าเจอไททันวิปริตวิ่งไปลูกเอ๋ยอย่าได้กลัว หากต้องมีคนเป็นเกย์หากต้องมีคนเดินหนี แต่อ้อมแขนพ่อนี้ยังไม่เปลี่ยนไป โอ้ยจะล่วง จะเต็มไปด้วยรัก ยืนอะไรวะเนี่ย มึงเป็นโทริโกะไอ้สัตว์
เอือตายไป
เอาเฮ้ยมันไม่ได้เป็นโทริโกะเนี่ย ลูกลาก่อน บ๊ายบาย
เอ้ยพอ ทำไมรีบตายชะนี ชะไหนจะท่านถึงคิดแก้แค้นข้า
ลูกจง สานต่อเจตจำนงของพ่อซะ
อ้าว
จากการมันซะลูก มันเดินมาแล้วลูก ทำไมลูกเราแต่งแว่น
โอ้ยยุงกัดอีกแล้ว
เหมือนรีบุยเลยไป
ก็รีไว้ไง
ไปลูกพุ่งไปลูกพุ่งไปรีบุยหัวสีชมพูด้วยลุงไปลูก พอเวลากลางคืนเราจะมองเห็นเป็นสี
ก็ดูหัวชมพู
หนูอะไรนะหัวชมพูหนูนี่มันสีดำไม่ใช่ลูกที่อยู่ตามบ่อตามท่ออะไรเงี้ย
จ้า สีน้ำตาลก็มีนะ
นะทุย ตัวใหญ่เลยนั่นมันตัวใหญ่เลย
ก็ เรื่องกันเลย
อุ้ยโดนโยน <laughs> ลูกเราตายเลยโดนหินโยนใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เจอตัวยกหินไงโยนหินใส่เลยแม่ง
มองมาไงอ๋อมีตัวยกหินด้วยเหรอ
ใช่ใช่ตัวโยนหินตัวโยนหิน เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งโยนหินใส่
ไม่รู้จัก
ลูกอย่าไปกลัวมัน
อะไรวะ
พ่อจะจัดการมันเองพ่อจะจัดการไอ้หัวพังนั่นเอง ดูลูกดูพลังของพ่อ
อะไรของพ่อเนี่ย
พลังของพ่อดู
ขึ้นหลังคายังไม่พ้น ใจวอนโม เราต้องมีชัยเรามนุษยชาติต้องชนะแต่ตายไปกี่รอบก็ไม่รู้นี่รุ่นหลาแล้วเนี่ย
รุ่นหลานแล้วไหม
มอง
รุ่นหลานแล้วล่ะ ไฟโคตร ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหอีวิปริต
เอื้อ ลาก่อย
อีโมฮอกอีโมฮอกทำลูกกู
ว่าอะไรกัน
ทำลูกกู ตายซะอีโมฮอก แก้แค้นเพื่อลูก
อัน เหมือนเราไป
สู้เพื่อลูก
ตาย
ใครทำลูกกู เอ้าเชี่ยไอหัวทอง
พอแก้แค้นมาแล้วด้วยค่ะ
มามึงทำลูกกูวะนี่ไง โดนแดด
โอเคพอ
เหลือแต่แขน
ใจเย็นนี้ อันนี้รุ่นเหลนนะต่อไปเกิดใหม่
พอแล้วรุ่นนี้พอแล้วเลิกอัดแล้วเหนื่อย เลิกแล้วรุ่นนี้พอ เริ่มเมื่อยแล้วเริ่ม hardcore กอกล้วย ไปลูก จัดการมัน จัดการมันตัดคอมันเราไปถวาย ตัดคอมันเอาไปให้พระราชาของเรา
ไหวใครอ่ะ
พระราชาคิงปนูบวย เฮ้ยอย่า ลูกรอก่อน
ฮะ
พ่อกำลังจะไปแล้ว
จ๋อย
ลูกเหมือนพุ่งเหมือนตัวปิงอะไรสักอย่าง เห็นแสงออร่าแบบว่ามีหน้ามีตาราศีไม่หมองไม่ผ่องใสแลดูมีออร่าขี้หดตดหาย
ฮะ
ไอละลายไอเย็น เฮ้ยย เฮ้ยย กลุ่มพลังนิทานแล้วมีก้าวให้ผ่านใครเป็นเกย์อย่าไปมองส่องเสื้อใน
ชิ ตกเสื้อใน
เจ็บโบตัวโคตรใหญ่
มีสองเสื้อใน
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห ล่วงไปแล้วกูทำอะยังผิด ไหนว่าอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
ตายไปแล้วลูกเดี๋ยวอีกกี่ตัวเนี่ย8ตัว
ฮะพ่อยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายลูกตายล่ะ
ยังยังยัง
ใครเป็นเกย์ปล่อยมันไป เฮ้ยมันเห็นแป๊บๆนะเว้ย
โดนไม่ ดุกตุย กลายเป็นคนไม่ตุยยังจะดีกว่า
โดนแม้แต่ กลุ่มพลังด้านมือที่มีอยู่เสียไปทุกคนแห่งระเบิดข้างในที่ซ้อนมันออกมาหากว่าสปริงไหลลาวมันก็ได้ไปสปริงมันไปแล้วก็พุ่งไปพอกำลังสปริงไหลลาวมันอยู่ลูกเอ่ย
อ่า อะไรล่ะ
ลูกจงฆ่ามันตอนพอสปริงอยู่ดิปูโอ้แม่งสปริงไหลลาวพอแล้วเริ่มละตาเหล่แล้วครับตอนนี้ ชั่วโมงนี้ ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ใจโคตรขี้หมาเลย นี่ไง ตัวโคตรใหญ่ใจโคตรขี้หมาเลย บอกเลยวิชามาร
มอง
คาถาเบิกเนตรตอนราตรี
เย่
นี่ไงเดี๋ยวป้าเจอแล้วเดี๋ยว6ตัว
เหลือกี่ตัวเอ่ยหกตัว
ไม่ยากไม่ยาก
เอ้ย
โอ้ยเจอวิปริตด้วย
ไม่ยากแต่หาไม่เจอ
เจอวิปริตด้วยวิปริต
กามีวิปริตได้หรือ
ใช่ใช่วิปริต ว่า
ก็ยังดีกว่าตัวคานนะเนี่ย
วิปริตสวัสดี ว่าไง กระโดดมาเลย มองอะไรวะมองอะไรวะฮะ มึงมองอะไรวะ ฮะ มึงมองอะไรโมฮอค อ้า
ลาก่อยพ่อ
ลูก มันตบพ่อลูกจะกลายมัน
อยู่ไหนอะ
ตุยมันลูกนู่นมันอยู่ตรงนู้นนะลูกอยู่แถวแถวป่าเนี่ย
ป่า
ปู่ฝากเอ้ยพ่อฝากที่เหลือด้วย
ตรงไหนเอ่ย
นู่นเลยอยู่แถวแถว
ที่หนูยืนอะไปฝั่งไหน
ขวาลูก ป้าจำไม่ได้แล้วป้าลืมแล้ว
เอา
ได้อยู่แถวๆนี้แหละ เราลองหาดูอะ มันเป็นไททันวิปริตนะลูกนะระวังนะจก
ชิบหายแล้วพ่อ
มันเป็นหัวโมฮอคด้วยนะลูก
โมฮอคด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
นายท่านมันเอาตังค์ที่ไหนไปทำผมวะเนี่ย
สงสัยจะเป็นเทรนใหม่ของผู้พัฒนา อยากจะได้โมฮอค
ตรงที่หนูยืนอยู่มีไททันไหม
น่าจะมี
กดคลิกขวาดูเป็นเฮลิคอปเตอร์ให้หนูหน่อย
แต่
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาแก๊สหมดยิ้มแป้นเลยนะพ่อ
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง แถวนี้ไม่น่าจะมีนะ
ไม่มีหรอเดี๋ยวไปเติมแก๊ส
นี่ไงมีตัวหนึ่งแล้วมีตัวหนึ่ง
เจอละ
จัดการมันลูกจัดการมัน
ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ละสโมฮองไม่ใช่
ลูกจัดการมันลูกฝากที่เหลือด้วย
เอามีนั่งพักไหมครับพ่อ
ปัง ดูจัดการมันแล้วมันอ้าปากรอแล้วเอ้ยทำอะไรอะ โดนฟันตา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่าทำให้เสียสมาธิที่พ่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไร โดนฟันคอ ฝากทุกเมตรเขาด้วย
เดี๋ยวนะประตูนี้ใช่ประตูเติมแก๊สบอ
บอแมนเลยลูก
หนูต้องเดินไปแต่ประตูหนึ่งใช่บอนี่
นี่ลูกใช่แล้วมันลูกประตูนี่แหละถอยมาถอยมาเดินมาชิดกำแพงไว้ลูกชิดกำแพงไว้ ชิดกำแพงนั่นแหละค่อยๆไปเข้าไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรงไปลูกโอ้โหลูกทำอะไรวะ ปลานี่พุ่งออกไปข้างนอกเลย เจอยัง
ไปธรรมดาไม่เป็น
หนูนี่ก็เล่นซะเป็นโยโย่เลยนะลูกนะ ดึงเชือกซะแบบมองไม่ทันเลยผมนี่ตามไม่ทันเลย
Yeah ไปไหนต่อ
ตามมาตามป้ามาแต่ป้าพาไป ขึ้นไปบนนี่บนยอดไอ้ที่เราเคยปีนกันจำได้
เจอแล้ว1 EA
เจอ ลูกเราเจอโคตรไป
ของจริงนี่มานั่งพุ่งอย่างนี้ตกมาปัก ขาหัก
แง่หวัดดีฮะผมนี่หัวโมฮอคเลยฮะ
ทางไหนวะ
เลี้ยวขวาฮะ ไอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นั่นแหละอ้อมไปเจอมันกำลังยืนอยู่ หวัดดี
ได้เอ
เรากำลังส่องกำแพงอยู่สวัสดีนะเธอ ฟันตากูอีก เอ้ยเฮ้ยรู้จักไหมกูสิทธิ์บัวเขียวเอ้ย
ไม่โดนว่ะ
ส่องตูทำไมจับแม่ง เอ้ยเด็กนี่ไม่รู้จักคำว่าคารวะงับหวางหวางเนื้ออร่อยดีเหมือนลูกชิ้นปลาบ้านตะไป
ใครวะ
มารู้จักเหมือนกันงับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขำกันมามากพอแล้วนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย